ห้ามฝนบ่หยตกจังใดห้ามใจบ่อยคิดหอดถึงบ่ได้กอดได้แค่พาใจมาจอดความเงาเป็นแค่ประจำที่น้องมองข้ามได้ชมเพียงเงาหลบบุมโต๊ดเดิมที่เก่า ให้ความปวดราวเขาสิ่งบอโทษผู้ใดออ้ตั้งใจมาเจ็บบอเพื่อบอเสพเพราะใจยังโสดสิงส,งสิงสงสายต่างเอามาสมเบิองเจ้าบอเคยสูนคิง คืนไหนมีเสียตบดิงอายนั่งกลืนก้อนความโกหักปากอายมันหนักแต่ใจหักเบาคือบักนุนหมดโอกาสลุนนับว่าโชคดีมีเจ้าให้หักคนบ่มีภยัยได้มาอยู่ไกลก็สุขใจนัก เจ็บหลายย่มถูกเธักว่าไอ้มาทาผู้ใดบอกให้รับพักมาจากภัยพบเจ้าก็ถูกชะตาอย่าเฝ้ารำคาญเด้อล่ายามที่สายตาเที่ยวส่งกดไล บ่ได้ครอบครองแต่คิดทอดน้องจนเป็นนิสัยโลกยังมีผู้ชายแบบอายหักไปวันวัๆก็พอโลกยังมีผู้ชายแบบอายได้หากได้มองก็พอ